ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทำเมนูง่ายๆนะคะ กบอยากกิน อันนี้ก็คือมื้อเย็นนะคะ เพื่อนๆจ๋ากบอยากกินอะไรที่มันไม่หนักท้องมากเนาะ นั่นก็คือไข่ตุ๋นนะคะ มา มาชวนทำไข่ตุ๋นนะคะ ไข่ตุ๋นของกบมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือเนื้อบดนะคะ แครอทนะคะ ต้นหอม เห็ดหอม หอมหัวใหญ่นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ประมาณนี้นะคะ ที่กบเตรียมไว้ ไข่ไก่สี่ฟอง ก็จะมีน้ำเปล่า คนอร์ พริกไทย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ เพื่อนๆจ๋า โอเค ทำอะไรง่ายๆนะคะ แล้วก็สบายท้องนะคะ ไม่หนักท้องเนาะ เป็นมื้อเย็นของเราค่ะ ไปเลย ไปเริ่มทำกัน โอเคค่ะ เพื่อนๆจ๋า เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะโอเคได้แล้วนะคะ กบก็จะกะนะคะ คือไข่เท่าไหร่น้ำเท่านั้นนะคะ ก็คือไข่ของกบก็จะประมาณเส้นนี้นะคะ กบก็จะใส่ลงไปในถ้วยของกบนี่เลยโอเคได้แล้วนะคะ เรามาปรุงกันเลยนะกบก็จะใส่คนอร์ลงไปนิดหน่อย ซีอิ๊วขาว สองช้อน น้ำมันหอย ช้อนหนึ่ง พริกไทยดำจริงๆก็พริกไทยป่นสีขาวก็ดีนะคะ แต่ไม่มีเนาะ ก็ใช้พริกไทยดำไป ก็แล้วกันนะได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า กบจะนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะโอเคค่ะ เพื่อนๆจ๋า หม้อร้อนแล้วนะ กบก็จะเอา ออก ขอโทษค่ะ ไข่ลงไปเลย ยี่สิบ นาทีมาเจอกันค่ะ ชู เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวกบก็จะมาจัดนะคะ เดี๋ยวกบจะเอาออกมาจากหม้อซึ้งเนาะ นี่จ้าไข่ตุ๋นของกบนะคะ สุกแล้วนะคะ ก็จะทำการโรยกระเทียมเจียวพวกกบชอบมากนะคะเพื่อนๆจ๋า ชอบกินกระเทียมเจียว <laughs> โรยกระเทียมเจียวก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างน่ากินไหมเอ่ย ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องเนาะ มันก็สบายท้องนะคะ กินมื้อเย็นนะคะ มันก็ อิ่มท้องแล้วก็สบายท้องด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆรักเพื่อนๆทุกคนจ้าไปแล้วไปทานข้าวกัน นี่ค่ะน่ากินมากเพื่อนๆจ๋า ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นดูดิ ดูความน่ากินของเขา น่ากินที่สุดอร่อยด้วยค่ะ โอเค